กินหญ้าไปจ้ะ ถอนรากถอนโคนเลยนะ เข้าใจไหม ไอ้อ้วนเข้าใจไหม ไปไหนกันอะ มาอยู่ในดงห่านใช่ไหม อย่านะ อย่ามายุ่งนะ อยู่ใกล้ๆกันพอ อย่าเข้ามาใกล้ ไปสิไอ้หนุ่ม ไปคุยกับเขา ทำอะไรกันน่ะ อ้วนทำอะไรกันน่ะ จะนอนเฉยๆใช่ไหม สีเขาจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ย นี่เขาเรียกสีบลูไหมคะ โทเลา แล้วก็สีบลูไหม อยากรู้จริงโตมามันจะสีเปลี่ยนหรือเปล่า สวยอยู่นะเนี่ย นี่ก็สวยค่ะ หนูไม่ค่อยอะไรกันหรอกใคร จะกินทำไมน่ะ ต้นแก้วมังกรน่ะ หลุดตูด <laughs> ไปคุยกับพี่เขาก่อน เริ่มคุ้นกันแล้วนะคะ ดีจัง เทคนิคเมื่อวานนี่คือ จับขังใกล้ๆกัน ตอนเย็นมาเห็นนอนด้วยกันใกล้ๆกันข้างเล้าก็เลย เอ้ย วันนี้ลองปล่อยเข้ามาด้วยกัน ได้ผลแฮะ เขารู้จักกันละ ดีจริง อย่างนี้ที่บ้านคงจะสงบขึ้น โอเค โอเค เดี๋ยวไปหาถังน้ำมาให้เล่นน้ำปะ หิวข้าวสิท่า เดี๋ยวค่อยออกไปเผชิญโลกกว้างกับเขานะ อยู่ตรงนี้ก่อนเด็กๆ โอเคละ ไปจริงๆละ เดี๋ยวไปเจอกันรอบหน้าเนาะ นี่สิ กลัวน้องเขาทำไม คุยกับเขาดีๆ